ฝั่งนี้มันร่มดีคัก เพราะว่ามันบังเฮือนเนาะ พู้น ไอ้อุดตอนเอ็น มันลาวงามสดจริงเพ่ง โอ้ หยังก็อ้อยลาวสวยงาม สดจริงเพ่งของพ่อบักแทนก็งามคักแล้วบัดเนี่ย งามคักแล้ว เฮ็ด อ้าว อันนี้ต้นบักม่วง ม่วงต้นนี้ก็งามอยู่เนี่ย ทรงสิได้กินหน่วยต่อไปอยู่ เราสิเสียอ้อมโคนให้ เอาขี้งัวใส่ให้แล้ว บักฮุ่งต้นนี้นี่ ทรงสิได้กินหน่วยอยู่นี่ งาม ทรงงามอยู่นี่ เสียหญ้าไปก็มีตั้งแต่อันกระเบื้อง นี่เป็นหน่วยหนึ่งแล้วเนี่ย โอ้ บักฮุ่งต้นนี้สิได้กินอยู่ ผู้ใดปลูกไว้ยายเมืองบ่ อันนี้บักฮุ่ง เสียหญ้าให้แป้นไม้ไล่แล้วพุ่นน่ะแม่ใหญ่ โหน ขี้งัวก็ใส่ให้เคิ่งกระสอบ นี่บักม่วงใหญ่ ตัวนี้ก็เสียหญ้าให้แล้ว สำคัญนี่สั่งมานี่ สั่งการมานี่ ต้นบักลำไยแบบนี้ อันนี้เฮ็ดให้เราเด้อนี่ สวยจริงเพ่งแล้วนี่ เห็นบ่